ขอต่อเวลาวีซ่าด้วยความจำเป็น กลับมาจะยังขอวีซ่าได้ตามปกติไหม อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งปัญหาในช่วงของโควิด เพราะว่าเที่ยวบินขากลับเนี่ย ของบางคนอาจจะโดนเลื่อน หรือว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างทำให้ไม่สามารถกลับได้ตามวันเวลาที่เราต้องการทำให้สมมุติว่าของเดิมจะกลับวันที่2มกราแต่ว่าเที่ยวบินดันเลื่อนเป็นวันที่3ก็กลายเป็นว่าเกินจากกำหนดวีซ่าของเรา เราเลยจำเป็นเป็นเหตุผลที่จำเป็นที่จะต้องขออยู่ต่อ แล้วทีนี้ก็กังวลว่าพอกลับมาปุ๊บคือหนึ่งคือเขาจะให้อยู่ต่อไหมก็เรื่องนึงสองคือถ้าเกิดเขาให้อยู่ต่อแล้วพอเรากลับมาไทยปุ๊บเราจะขอวีซ่าเพื่อกลับไปใหม่แล้วเขาจะให้ไหม เขาจะหาว่าเราเรียกว่า overstay คืออยู่เกินเวลาหรือว่าจงใจจะอยู่ต่อผิดกฎเขาไหมอะไรอย่างนี้แล้วเกิดว่าบางคนได้อยู่ต่อมานานๆใช่ไหมบางคนนี่อยู่ต่อกันหลายเดือนเลย ตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดใหม่ๆด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็คือมันจะไปกินโควต้าของครั้งถัดๆไปไหมอะไรอย่างนี้ เอาบอกได้เลยว่าไม่เกี่ยวเลยครับก็คือเพราะว่าถ้าเกิดเขาให้เราอยู่ต่อเนี่ยนะไอ้ส่วนที่อยู่ต่อเนี่ยไม่ นับกับช่วงปกติฉะนั้นกลับมาเราก็ขอวีซ่าได้ตามปกติเลย แล้วทีนี้อาจจะมีข้อสงสัยอีก แล้วจะนับเวลากันยังไงหมายถึงว่าอย่างเชงเก้นเนี่ยก็จะอยู่ได้90วันใน180วันใช่ไหมของเดิมคืออยู่ไปครบ90แล้วอาจจะดันกลับไม่ได้เพราะว่าเที่ยวบินโดนเลื่อนหรืออื่นๆ ก็เราจะนับกันยังไงจะนับไอ้ที่อยู่ต่อด้วยไหมอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะนับเป็นไอ้ที่อยู่ต่อเนี่ยก็คือไม่นับก็คือเหมือนกับให้ฟรีไปเลยอะไรเงี้ยนะแล้วก็พอกลับมา ก็คือขอได้ตามปกติคือเหมือนว่าข้ามไอ้ที่อยู่ต่อไปเลยข้ามวันที่อยู่ต่อไปเลยอะไรเงี้ยนะคือเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเลย ก็คืออ้างอิงตามของเดิมวันไปวันกลับของเดิมไว้ก่อน เราต้องอธิบายนิดนึงว่าการขออยู่ต่อเนี่ยเราจะทำได้เฉพาะกรณีจำเป็นเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะให้ตลอดนะก็คือกรณีจำเป็นก็อย่างเช่นเนี่ยเที่ยวบินโดนเลื่อนอย่างเงี้ยอ้าวก็มันช่วยไม่ได้จริงๆอ่ะเที่ยวบินโดนเลื่อนแต่เราต้องมีหลักฐานให้เขาดูใช่ไหมว่าอาจจะเป็นอีเมลของสายการบินอะไรเงี้ยนะเที่ยวบินโดนเลื่อนหรือว่าเราเจ็บป่วยกระทันหันอย่างเงี้ยนะแต่อย่างเช่นถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้ที่โควิดระบาดหนักๆที่ประเทศไทยยังปิดกั้นก็ เขาก็ให้เป็นกรณีพิเศษอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะก็คือมีเหตุผลที่จำเป็นจริงๆแล้วก็มีหลักฐานยืนยันก็จะได้ ส่วนอันนี้นะครับเป็นอีเมลที่อ๊อฟเคยถามทางสถานทูตเยอรมนีในประเทศไทย อาจจะตัวเล็กนิดนึงเพราะขยายแล้วมันตกไปอ่ะก็คืออ๊อฟถามว่าถ้าเคยต่อวีซ่าในเยอรมนีซึ่งอ๊อฟคิดว่าน่าจะใช้กับประเทศอื่นได้ด้วย เคยต่อวีซ่าเพื่ออยู่ต่อในเยอรมนีมาหลายครั้งเพราะโควิดพอกลับมาแล้วเราจะขอได้ตามปกติเลยไหมหรือที่เคยต่อวีซ่าไอ้เวลาที่ได้อยู่ต่อเนี่ยจะกินโควต้าวีซ่าใหม่ไปแล้วหรือเปล่า คำตอบก็คือผู้ยื่นคำร้องสามารถยื่นได้ตามปกติเลยสามารถเดินทางได้อีกครั้งหลังจากกลับมาแล้ว ในส่วนของการพิจารณาขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ของชาวเยอรมันก็คือเอาเป็นว่าเหมือนกับ เวลาปกติเลยอ่ะก็คือไอ้ที่อยู่ต่อนี่คือเหมือนได้ฟรีไม่นับนะ อันนี้ก็ยังไงก็แนะนำให้สอบถามกับสถานทูตอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ก่อนนะแต่ว่าในสามัญสำนึกแล้วเนี่ยก็คือเขาเป็นคนให้เราเองอ่ะเพื่อว่าความจำเป็นใช่ไหมเขาจะมากินเวลาตรงนี้ไปได้ยังไง แล้วก็ต่อไปก็คือเรื่องราวที่เพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งเขามาแชร์นะครับ คือเที่ยวบินเขาโดนเลื่อนจริงๆแล้วเขาอยากจะขออยู่ต่อแค่เฉพาะช่วงที่ให้ครอบคลุมว่าวันที่สายการบินเขาเลื่อนไปเท่านั้นเองแต่ไปมาได้มาเพิ่มอีก3เดือนเฉยเลยของเยอรมนีนะ <laughs> ครับเริ่มเลยตอนนี้สวัสดีค่ะพี่ๆพอดีหนูเพิ่งมาเยอรมันครั้งแรกด้วยวีซ่าเยี่ยมเยียน3เดือน ครับคือไม่เกิน90วัน มาได้2เดือนกว่าแล้วค่ะคำถามคือตม.ของเยอรมันซึ่งชื่ออ่านยากขอเรียกว่าตม.แล้วกันนะ ต่อวีซ่าให้หนูเพิ่มอีก90วันหนูอยากจะรู้ว่าจะมีปัญหาในการขอวีซ่าครั้งถัดไปที่ไทยไหมคะทางเจ้าหน้าที่บอกว่า ไม่มีปัญหากลับไทยพักวี3เดือนมาขอวีต่อได้เลยก็คือสรุปว่ากลับแล้วก็คือขอต่อได้เลย ส่วนวันเดินทางนั้นที่อ๊อฟเคยพูดไปว่า มันจะเป็นกฎ90วันใน180วันใช่ไหมฉะนั้นก็คือให้เอาวันเดินทาง ที่เหยียบสนามบินครั้งที่แล้วอ่ะ วันที่เพิ่งจะลงเครื่องนะบวกไปอีก180วันคือวันที่เราจะขึ้นเครื่องบินใหม่ได้อีกรอบนึง ส่วนวันขอวีซ่าเนี่ยขอได้ล่วงหน้า6เดือนอยู่แล้วฉะนั้นกลับมาปุ๊บขอได้เลยนะครับต่อให้เป็นการที่เราได้ขออยู่ต่อมาแล้วเนี่ยแล้วเรากลับมาปุ๊บเราจะขอใหม่ก็ขอได้เลย ส่วนวันเดินทางนั้นให้คำนวณตามที่บอกเมื่อกี้นี้ ก็คือวันลงเครื่องของครั้งที่แล้วบวก180วันถ้ามันเกินแล้วหมายถึงว่าวันลงเครื่องบวก180แล้วมันเกินแล้วมันเกินจาก180แล้วก็คือก็เท่ากับว่าไปได้เลยไง อย่างออฟยกตัวอย่างนะครับสมมุติเราลงเครื่อง ตอน1มกราคมใช่ไหมของครั้งที่แล้วนะ แล้วพอเราบวก180วันปุ๊บมันก็อันนี้สมมุติเฉยๆมันก็จะไปจบที่30มิถุนายนใช่ไหม6เดือนพอดีแล้วทีนี้เราบังเอิญอยู่ต่อวีซ่ามา แล้วเราจะเดินทางอีกครั้งหนึ่งก็คือสมมุติว่าเป็นสิงหาคมซึ่งห่างจากวันลงเครื่องครั้งที่แล้วตั้ง8เดือนแล้วอะแล้วเราจะเดินทางอีกครั้งหนึ่งตอนสิงหาคมได้หรือไม่ก็คือได้เลยไงมันเกิน180แล้วไงนับจากวันที่ลงเครื่องครั้งที่แล้ว นะครับหวังว่าคงไม่งง <laughs> คือสรุปว่าเขากลัวว่าที่เขาได้อยู่ต่อมาเนี่ยกลับมาแล้วคือจะโดนแบนไม่ให้ขอวีซ่าต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็คือสรุปว่าไม่นะที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรก ต่อไปอันนี้คือเราขอปิดชื่อนะครับเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวก็มีคนสงสัย ใช้เหตุผลอะไรในการขอต่อวีซ่าคะ คือจริงๆเยอรมนีเขาปิดไม่ให้ต่อวีซ่ามาตั้งแต่30กันยายนและตามที่เราเคยพูดข่าวไปแต่ว่าอันนี้คือเป็นกรณีปกติแล้วไงไม่ใช่กรณีโควิดนะกรณีโควิดคือให้อยู่ต่อได้เผลอๆไม่ต้องไปคุยกับเขาด้วยซ้ำแต่ว่าก็จบไปแล้วตั้งแต่30กันยาคือกรณีโควิดแต่ว่าคืออันนี้คือกรณีปกติคือเที่ยวบินโดนเลื่อน ก็คือเขาก็มีมาแชร์ ตรงนี้ขออ่านแค่บางส่วนนะครับ อยากจะขอแชร์เรื่องต่อวีซ่านะคะ วีซ่าเยี่ยมเยียนและไม่มีใบจดทะเบียนสมรสไม่ได้แต่งงาน ก็คือวีซ่าเราหมด 2 มกราคมนี้ค่ะ แล้ว flight จองกลับก่อนก็เต็ม แต่มีตั๋วลุฟฮันซ่านะคะ ต้องออกจากประเทศเยอรมนีวันที่2 มกราคม แต่ว่าลุฟฮันซ่าก็มาเลื่อน flight ไปวันที่ 3 วงเล็บวีซ่าจะ overstay ก็คือของเขาหมดวันที่ 2 แต่ว่ามันดันบินวันที่ 3 ก็เลยเกินเวลาไปก็กลายเป็น overstay ใช่ไหมในกรณีปกติ แฟนก็เลยให้ไปติดต่อที่ตม.แล้วก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับสายการบิน จริงๆอยากขออยู่ต่อแค่มีเที่ยวบินกลับ ซึ่งเราก็ศึกษาต่างๆจากพี่ๆที่มีประสบการณ์ด้วยค่ะ วันนี้แฟนโทรหาตม.ตอนเช้า แล้วก็ตม.ก็นัดตอน 14.15 ของวันนี้เพื่อเข้าไปคุย ถึงเวลานัดก็ไปค่ะ แฟนก็คุยกันกับตม.ว่าที่ติดต่อเพราะกลัว คือหมายถึงว่าเขาก็หยุดปีใหม่ด้วยนะ ช่วงวันที่พูดนั่นก็คือต้นเดือนธันวาใช่ไหมก็รีบติดต่อก่อนเลยกลัวว่าปีใหม่และคริสต์มาสจะใช้เวลานาน คือพวกนี้เขาต้องนัดก่อนเนี่ย แฟนก็บอกว่าพยายามซื้อตั๋ว กลับแล้วก็มันเต็ม แล้วเราก็แคปหน้าจอไปให้ทางตม.ดูของการบินไทยไม่มีที่ว่างแล้ว คือต้องมีหลักฐานนะครับ โชว์ให้เขาดู แล้วเขาก็เอาไปดูแล้วเขาก็ขอพาสปอร์ตไป แล้วก็ผ่านนะคะตม.เขาอนุมัติให้อยู่ต่ออีก3เดือน คือจริงๆจะอยู่ต่อแค่ให้ได้ทันขึ้นเครื่องบินกลับ แต่ดันอยู่ให้อยู่ต่อ3เดือน ได้วีใหม่วันนี้ก็คือให้ไปติดสติกเกอร์ใหม่เลยอะไรเงี้ยนะตม.ก็บอกว่าดีนะที่มาติดต่อก่อน เพราะเดี๋ยวคริสต์มาสปีใหม่จะมีปัญหาเยอะ เพราะติดวันหยุด ก็พอต่อวีซ่าให้เสร็จก็ให้เอกสารไว้ไปยื่นตม.เดี๋ยวตม.ก็จะถามอีกใช่ไหมก็เขาก็ให้เอกสารไว้ ไปให้โชว์ให้ตม.ดูตอนขากลับไทย และกลับไทยให้ถ่ายรูปสแตมป์ส่งให้ทางตม.ดูด้วย แล้วคือตอนนี้กลายเป็นว่าจะได้อยู่ยาวไปถึงมีนาคมเลยค่ะ <laughs> จากเดิมจะขออยู่เที่ยวบินมันเลื่อนไปวันที่3มกราก็คงจะขออยู่ต่ออีกแค่สักวันหนึ่งเพื่อที่จะไม่มีปัญหาตอนขอวีซ่าครั้งถัดไปใช่ไหม ครับก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเคสนี้จริงๆเนี่ยก็ต้องติดต่อนะเพราะว่าถ้ามันเกินไปแล้วแล้วเราไม่ได้ติดต่อเนี่ยก็จะกลายเป็น overstay แน่ๆก็จะมีปัญหากับการขอวีซ่าครั้งถัดไป ก็กลับมาตรงคอมเมนต์นะครับตม.ใจดีอ่ะจริงๆต้องกลับแล้ว ใจดีมากจริงๆค่ะโทรไปตอนเที่ยงก็ให้นัดตอนบ่าย 2:15 คงจะวันเดียวกันเลยนะไปไม่ถึง15นาทีติดสติกเกอร์วีซ่าให้เลยค่ะไปแบบงงๆ <laughs> ก็เดาเล่นๆว่าเขาคงไม่อยากให้มีเคสค้างคาไปตอนช่วงคริสต์มาสที่เขาจะหยุดด้วยนะ <laughs> สงสัยด้วยค่ะเรามาตอนกรกฎาต่อวีซ่าได้ถึง19มกรามีคนบอกว่าไม่มีปัญหาแต่อยากได้ confirmation ค่ะคือยังกังวลอยู่นะครับว่ากลับมาแล้วจะมีปัญหาหรือเปล่า แล้วก็ตอนท้ายนี้ก็คือออฟก็ได้มาตอบนะครับไม่มีปัญหาครับก็คือกลับมายื่นต่อได้เลยเขาไม่ได้นับเวลาตอนอยู่ต่อออฟเคยถามแล้วก็คืออีเมลที่ออฟได้ถามได้โชว์ให้ในตอนต้นไปแล้วนะครับคือเขาเป็นคนให้อยู่ต่อเองอะฉะนั้นเขาจะมาไอ้นี่เราได้ไงตอนเราขอวีซ่าหลังจากที่เรากลับไทยแล้วใช่ไหม คนนี้ก็มาถามอีก รอบนี้ได้มาอีก3เดือนเราจะกลับตอนไหนก็ได้ใช่ไหมคะพี่ออฟ ที่ไม่เกินกำหนดกลับ3เดือนที่เขาบอก ก็คือไม่เกินช่วงที่เขาให้มาเพิ่มอีกนะ เขาจะว่าเราเจตนาตั้งใจอยู่ต่อไหมคะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาเป็นคนให้เราเองแล้วก็ตามกฎของเชงเก้น ก็คือจะอนุญาตให้อยู่ต่อก็เฉพาะกรณีจำเป็นที่ช่วยไม่ได้จริงๆไม่ใช่ว่าเขาจะใจดำแบบว่า ยังไงคุณเกินแล้วก็คือคุณจะโดนหรือขึ้นแบ็คลิสต์เพราะว่าเขาก็มีการบันทึกเอาไว้ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเคสจำเป็นเนี่ยเขาก็ต้องยกเว้นให้ครับแต่ว่าเราก็ต้องมีหลักฐานไปโชว์ไง แล้วออฟก็ตอบอีกว่าใช่ครับกลับตอนไหนก็ได้หมายถึงว่าที่ได้อยู่เพิ่มมาอีก3เดือนเนี่ยจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไม่เกินเวลาใช่ไหมเขาไม่ว่าหรอกเนื่องจากว่าเขาเป็นคนอนุญาตให้เองเพราะการขออยู่ต่อด้วยความจำเป็นเขาไม่นับเวลาในกฎ 90/180 วันของเชงเก้นกลับมาก็ขอวีซ่าใหม่ได้ตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือเหมือนกับที่ออฟได้บอกไปตอนต้นนะครับสรุปว่าช่วงเวลาที่อยู่ตอนนั้นก็คือเหมือนได้ฟรีเลยไม่นับกลับมาก็ขอได้ตามปกติ แต่เพียงแต่ว่าถ้าจะขออยู่ต่อก็คือเป็นกรณีจำเป็นแล้วก็เรามีเอกสารยืนยันว่าเราจำเป็นจริงๆเท่านั้นเองเขาก็ให้ก็คือเขาก็พิจารณาตามเหตุผลนะครับ ครับทีนี้ถ้าเพื่อนๆที่มีเคสของตัวเองนะ ที่เกี่ยวกับการขออยู่ต่อหรืออะไรอย่างอื่นก็ได้นะ ก็สามารถที่จะแชร์ให้เราฟังได้นะครับที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ